แม่ปุ๋ยอยากได้สีม่วงสีนี้
อ่า น่ารัก
นี่ กลิ่นอ่ะไม่เหม็นเลยนะ ปกติเทียนมันจะเหม็นอันนี้จะกลิ่นเหมือนนม เพราะมันจะแข็งตัวแล้วหนูแย้ม ได้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาทำเวิร์กช็อปที่ZOHNG Cafe and Workshop นะคะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลย ซึ่งห้องตรงนี้จะเป็นห้องที่เราจะมาทำเวิร์กช็อปกันวันนี้นะคะ ว้าว สวัสดีค่ะ นี่คือพี่ๆที่จะดูแลเราวันนี้นะคะ นี่ในชื่อตรงชื่อร้านนะคะ
เทียนนี้ก็สวยมากดูดิ
ตรงนี้แบบนี้
ตุ๊กตา มีรูป
ที่นี่ค่ะจะมีเวิร์กช็อปหลายอย่างมาก
รูปอะไรก็ได้
แต่วันนี้แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมจะมาพาหนูยิ้มหนูแย้มมาทำอะไรเอ่ย
เทียนไขกับแต่งหน้า
เทียนไขกับแต่งหน้าเค้กนี่เลย
อันนี้จะแต่งหน้าเค้ก
นี่คือแต่งหน้าเค้กนะคะ มีอุปกรณ์อะไรเตรียมให้เราพร้อมแล้ว
นั่งเลย แย้มขา
เราจะทำเทียนไขกันก่อนพ่อบอม
อ้าวเหรออยากทำเค้กแล้ว
<laughs> เทียนไขอยู่ตรงนี้
อันนี้คือเทียนไข
อ๋อเขาเรียกว่าเทียนหอมไม่ใช่เทียนไข เนี่ยดูสิ
นึกว่าสตรอเบอรี่แค่เลือก
เป็นเทียนหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นเทียน
เป็นเทียนหมดเลยนี่คือของที่เรา
จับได้ปะ
จากไข่ถั่วเหลืองใช่
ตกแต่งเราจับได้ไหมคะ
จับได้ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นสตรอเบอรี่แบบว่าเอาไปตกแต่งเค้ก
อันยังไง อ๋อ
ใช่ลูกค้าหลายคนชอบคิดว่าเป็นขนมจริง
เออเป็นขนมจริงๆดูดิ
เนี่ยดูสิมันคือเทียนนะคะ มันคือเทียนหอมที่ทำจากน้ำมันถั่วเหลืองนั่นเอง
ตอนแรกยิ้มก็นึกว่าเป็นขนม
ชึบ
นึกว่ากินได้นะเนี่ย
ปกติอะค่ะเทียนที่เราเห็นจุดแถวที่บ้านนะคะ มันจะเป็นแบบเทียนที่ทำมาจากพาราฟินที่ได้สกัดจากน้ำมันปิโตรเลียมอะแล้วเวลาเราเผาจุดไฟอะมันจะมีกลิ่นเหม็นแต่อันเนี้ยค่ะเวลาเราจุดอะมันจะไม่มีสารก่อมะเร็ง
คิดว่าเป็นขนมที่กินไม่ได้
มันจะแบบมีการเผาไหม้ที่ดีอ๋ออย่างนี้เหรอวันนี้เราจะมาทำแบบนี้กันเหรอ
น่ารักจังเลย
อ้าวเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังเด็กๆเชิญนั่งเลย
อ่ะโอเค
เดี๋ยวฟังพี่ๆนะ
เชิญนั่งค่ะ
มันจะมีพิมพ์ให้เลือกอยู่สองอันหนูอยากได้แบบไหนเอ่ยมีวงกลมกับสามเหลี่ยม
เราได้แม่พิมพ์แล้วนะคะแม่ปุ๋ยเลือกวงกลมหนูยิ้มโชว์หน่อยหนูยิ้มสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
หนูแย้ม
แล้วหนูแย้ม
วงกลม
หนูแย้มเป็นวงกลม
ต่อไปจะเป็นเลือกสีเทียนค่ะ น้องๆอยากได้สีเทียนอันไหน
เลือกสี
สีของเทียน
อยากได้สี
ใช่
ที่เป็นตรงตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัวด้านในอะค่ะ
ตัวด้านใน
อ๋อ มีสีอะไรให้เลือกไหมคะเหมือนวันนี้
ตรงสีที่อยู่เนี่ยเลือกได้เลย
สีทั้งหมดนี่เลย
อ๋อที่อยู่ในนี้เลย เอ๊ะแม่ปุ๋ยเลือกสีไหนดี
อยากได้สีไหนหนูแย้มหยิบเลย
ตรงนี้หรือเปล่า
นี่ค่ะเลือกจิ้ม
ตรงนี้ก็ได้เห
ตรงที่
ชี้เอา
รอคะ
เป็นเทียนนะคะใช่
ค่ะ
ได้หมดเลยเหรอคะอ๋อแม่ปุ๋ยอยากได้สีม่วงสีนี้
ได้หมดเลย
อ่า น่ารัก
นี่
หนูแย้มล่ะคะ
หนูแย้มสีนี้
หนูแย้มสีชมพู
เนี่ยฝั่งนี้เป็นสีเขียว ฝั่งนี้เป็นสีเขียว
สีเหลืองก็มีสีอะไร
สีอะไรคะ
สีอันนี้
สีออกมิ้นมิ้น
อ๋อสีนี้ นี่นะคะ
น่าร
สีนี้ไหม
ัก
ของหนูยิ้มเลือกสีนี้
อ่ะ
สีไหน
สีนี้
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันโอเคตักเทียนเหรอครับ
เต็มเลยใส่เต็มเลยนะคะ
ตักเทียนอันนี้นะครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่า
ไข่เทียนใช่
ตรงนี้ไข่เขาเรียกไข่เทียนเหรอ
ไขเทียน
ใช่ค่ะ
คะ
นี่เขาเรียกว่าไข่เทียนนะครับ
ตรงนี้ อ๋อเป็นไข่ถั่วเหลือง
ไข่
ใช่
อ๋อ
ถั่ว
ใส่
ถั่วเหลืองคือสกัดออกมาเป็นสีขาวอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่สีมันจะขุ่นกว่าสีเทียนทั่วไปถ้าเป็นไข่ถั่วเหลือง
อ๋อเป็นสีอย่างนี้เลยปกติเวลาเราเห็นเทียนเนาะมันจะ
อ๋อ
เอาเต็มเต็มเลย
เป็นสีเหลืองเนาะสีเหลืองเหลืองอะแต่อันนี้เป็นสีขาวแบบนี้เลย
ใส่นี้
ไหนคะหนูแย้ม
เต็มไปไหมคะเต็มเกินไปไหมคะ
เต็มอย่างนั้นเลย อันนี้คือจะเอาไปละลายใช่ไหมครับโอเค
ใช่ใช่
ดูนะ นี่ก็ไปใส่ใน
ประมาณ 4 นาที
4 นาที
กลิ่นอ่ะไม่เหม็นเลยนะปกติเทียนมันจะเหม็นอันนี้จะกลิ่นเหมือนนม เหมือนออกนมนมหอมหอมเหมือนนมอ่ะเหมือนนมนมอ่ะ
ประมาณไวท์ช็อกเลย
ช็อก
แต่หนูกินไม่ได้นะลูก
แต่กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้กินไม่ได้
ดูสิ พี่ทำซะสวยจนน่ากินมากเลยตอนนี้ละลายแล้วนะครับ
เลี้ยงขา เลี้ยง สีของแม่ปุ๋ยสวยมากเลย
ร้อนนะคะแม่สีเป็นสีส้ม น่ารักน้ำส้ม เดี๋ยวช้อน
ใช่
ช้อนนี้เลยเหรอคะ
คน
ค่ะ
ย้ำใช้ช้อนนี้คนเลย
เดี๋ยวยังต้องระวังนะคะ
ถูกต้องค่ะ
นี่แม่ปุ๋ย
นี่ของแม่ปุ๋ยค่ะ นี่
มันจะมีความแบบข้นๆเหนียวๆเนาะแม่ปุ๋ยเนาะ
หนืดๆนะคะ
หนืดๆ
จึ๊บ
ใช่ใช่หนืดๆประมาณน้ำเชื่อม
นี่ เหมือนน้ำเชื่อมอ่ะ แต่มันสีใสมากไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
เดี๋ยวมันน่าจะแข็งตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเริ่มละเอาพักไว้ก่อนหนูแย้มพักไว้ก่อนตรงนี้อ๋อมีกลิ่นด้วย
โอเคแย้ม จะได้กลิ่น
ใช่
มีกลิ่นอะไรบ้างคะ
น้ำหอม
อันนี้เป็นกลิ่นซากุระค่ะ
โอ้กลิ่นซากุระกลิ่นอะไรอีกคะ
อันนี้แอปเปิลค่ะ
โอ้มีกลิ่นแอปเปิ้ลด้วย
เปิ้ ล
แล้วก็อันนี้น้ำนมค่ะ
โอ้มีกลิ่นน้ำนมข้าวด้วย
ฟังนะ
อันนี้กุหลาบแดงค่ะ
กุหลาบแดงว้า
โอ้มีกลิ่นกุหลาบด้วย
ว
อันนี้กลิ่นคาเลสค่ะมันเป็นชื่อดอกไม้อะค่ะชื่อ
เอาเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมลูกพีช
อันนี้คือวานิลาถ้าใส่กลิ่นนี้คือจะน่ากินมากเลยนะ
วานิลา เดี๋ยว
เอาเด็กๆเลือกเลย
ให้หนูยิ้มแย้มดมที่ฝาขวดก็รู้เรื่องแล้วค่ะว่ามันกลิ่นอะไรดมดูได้ค่ะไล่ดมดู
เนาะ กลิ่นโรสแมรี่มันกลิ่นเหมือนกลิ่นอโรมา เหมือนแบบเหมือนกลิ่นมิ้นท์แบบผ่อนคลายให้ปุ๋ยเอาโรสแมรี
แม่ปุ๋ยโรสแมรี่
่ เหมือนเวลาเราคัดจมูกอ่ะ
หนูจะไป
<laughs> มันกลิ่นอยู่นิดนึง
ไหนเขาดมดูกุหลาบแดงหน่อย
แอปเปิ้ล
กุหลาบแดงหอมเหมือนกุหลาบแดงเลย
เหรอแม่ปุ๋ยขอดมกัน
เหมือนกุหลาบแดง
โอ้ยเหมือนกุหลาบแม่ปุ๋ย
แอปเปิ้ลอันไหน
โอเค
ได้กลิ่นเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อครับพี่
ค่ะ เราจะให้หยด น้ำหอมลงไปในเทียน
โอเค
ให้หยดน้ำหอม
อ๋อ
โดยใช้ ตัวดูด
ที่ บีบใช่
ที่บีบดูดใส่เยอะไหมครับ
ค่ะประมาณหนึ่งบีบพอค่ะใส่ในเทียนลูก
หนึ่งบีบ ใส่ในเทียนเลยค่ะ
ใช่
กี่
ลูก
ค่ะ
หยด
ใส่ลงไปหมดเ
ใส่หมดเลย
ดูนะดูนะดูนะ
ลย
ใส่หมดเลยค่ะ
ได้ไหมทีนี้
แล้วก็คนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนเลยค่ะหนูแย้มนี่เรามีเครื่องดื่มด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว จาก FC
FC นะครับเจอแล้วก็บอกว่าขอเลี้ยงน้ำนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะต่อไปก็คือจะให้น้องเทค่ะ
ค่อยๆเทนะดูนะดูนะดูนะ
ค่อยเท
ได้ไหม
เดี๋ยวหนูยิ้มเราแป๊บนึงค่ะหนูยิ้มเราแป๊บนึง
เต็มเลยเหรอครับ
เกือบเต็มค่ะ
เรารองเท้าเรา
เกือบเต็มเหลือนิดนึงพอ
เหลือ ไว้นิดนึงใช่ใส่ไปอีกค่ะ
หนูแย้มพอ
อีกนิดอีกนิดได้อยู่ค่ะ
อีกนิดนึงอ่ะ
ใส่อีกค่ะ
ไปอีกโอ้
เอาละค่ะโอ้ และล้นไปนิดนึงอีกนิดค่ะ
เดี๋ยวพี่ตักให้ตักออก
ใส่ไปเลยใส่ไป
หมดเลย
พอแล้ว
โอเค
พอแล้วว้าว
ใส่หมดเลยก็ได้เหลือนิดนึงค่ะ
โอเค
โอเค
เมื่อเราเทอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาบอกว่าต้องไปแช่เย็นประมาณ 10-15 นาทีนะครับ
โอเค ต่อไปนะคะพี่บอกว่าเราเหลือ ไขเทียนตรงนี้เหลือนะคะพี่บอกว่าจะชวนมาทำท็อปปิ้งก็คือแบบของที่ตกแต่งข้างหน้านะคะอันเด็กๆฟังพี่นะคะโอ้นี่เป็นสตรอเบอรี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
ของหนูแย้มมาส้มเหรอคะ
พอแล้วค่ะ
แม่ปุ๋ยนึกถึงการทำวุ้นเย็นเลยอ่ะทำวุ้นเลยอ่ะเหมือนมากนี่สตรอเบอรี่นะหนูยิ้มเอาอะไรเอ่ยยิ้มต้องเบาๆนะคะพี่บอกว่าใช้ช้อนนะหนูอันเล็กๆอ่ะ นี่เอ้ยหนูยิ้มบังคับมือได้นะเก่งจังขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาเลือกสีนะคะที่เอาไว้เหมือนน้ำราดอะค่ะราดบนเค้กเทียนของเรานี้นะคือเทียนอะแม่ปุ๋ยเป็นสีนี้แล้วแม่ปุ๋ยจะลองเอามาเทียบดูน้ำราดเป็นสีเขียวแบบนี้แต่น้ำราดเป็นสีเหลืองนี้ก็สวยนะนี่ หรือสีชมพูดิโอ้ยสีชมพูก็สวยนะสีขาวแต่พี่บอกว่าส่วนมากแล้วจะเป็นสีขาวนะคะแต่แล้วแต่เด็กๆอีกทีนึงแม่ปุ๋ยเลือกได้แล้วนะคะแม่ปุ๋ยจะเลือกสีนี้นะ ที่จะเอามาราดบนตัวเทียนหอมนะคะสวัสดีค่ะ
ตามมาเลย
นี่
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มือนะลูกมือหน่อย
สวัสดีค่ะถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหมคะ
ได้จังหวะนี้เลย
พี่ยิ้มพี่แย้มไปถ่ายรูปกับน้องหน่อยเร็ว จึ๊บ น้องตามมา
กีตาร์ขาลูกกันมามากีตาร์ลูกกันมามา
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
กีตาร์ลูกกันมามา
ที่บอกว่าหยิบอย่างนี้เลยซุปหยิบมาวางเลยสมมุติว่านี่คือมันเป็นเทียนหอมของเราใช่ไหมคะแล้วก็ลองตกแต่งดูอันนี้วางตรงนี้นิดนึงหรือจะเอาอันนี้วางตรงนี้เนื้อปุ๋ยนะแล้วก็แบบเอ้ย ตรงนี้ นี่อะไรแบบนี้ เวลาเราราดน้ำที่มันไหลลงมาแบบนี้นะคะเราจะต้องหยิบท็อปปิ้งมาวางหรือไม่อย่างนั้นแบบเดี๋ยวท็อปปิ้งอ่ะมันจะไม่ติดตัวเทียนนะคะเทียนมันจะแบบแข็งตัวเร็วนะของหนูยิ้มหนูยิ้มอธิบายหน่อยค่ะว่าหนูยิ้มเป็นยังไงบ้าง
อันนี้อันลัวสีส้มช็อกโกแลตสีขาว อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่มันเป็นสีขาว อันนี้ดอกไม้สีเหลือง
ค่ะ ของหนูยิ้มของหนูยิ้มใส่ดอกไม้ไปด้วยนะคะ
แล้วก็ช็อกโกแลต สี อะไรสักอย่างนี้แหละ
อ๋อจะแบบนี้เลยเหรอวางแบบนี้เลยเหรอจำดีๆนะจำไว้นะโอ้นี่คือของหนูแย้มนะคะโอ้ของหนูแย้มหน้าอัดแน่นมากเลยอ่ะดูสิมีสตรอเบอรี่สีส้มด้วยล่ะคะใส่ดอกไม้ด้วยเหรอโอ้จะเอาปักแบบนี้เลยเหรอคะหนูแย้มอ๋อตัวเองจำดีๆนะเค้กเทียนหอมเนี่ยจะต้องแบบว่าหนืดๆแบบนี้นะคะถ้าเราราดแบบใสๆเลยอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเคลือบคลุมทั้งหมดมันไม่ได้แบบเป็นแบบนี้นะ อย่างเงี้ยเป็นเหมือนเส้นๆแบบนี้ของแม่ปุ๋ยนะของแม่ปุ๋ยได้ก่อนดูนะ นี่ หนูย้ำมาตรงนี้ก็ได้นะหนูย้ำเห็นชัดนะตรงเนี้ย
นั่นแยะ
ดูนะดูนะ
มันจะย้อยลงใช่ไหม
มันจะไหลย้อยลง
มันช้ามาก
ชึบ ชึบ เตรียมตัวโอ้ไหลแล้ว <laughs> แบบนี้โอ้ยน่ารักมากอ๋อเราเหมือนเราต้องช่วยช้อนเกลี่ยช่วยใช่ไหมคะ
เออ น่าอร่อยอ่ะ
นี่นะคะแม่ปุ๋ยก็จะย้ายตรงนี้
อยากให้พี่ทำอีก
เราต้องเร็วๆใช่ไหมพี่เอ๋ย
วางชึบ
เออ
อันเล็กๆก็ไม่ต้องตกใจ
ลองมือลองมือ เฮ้ยน่ารักเลย
นี่แบบนี้
เรียกกับขนมเลยอ่ะ
ต่อไปนะคะของหนูยิ้มนะ โอ้ของหนูยิ้มก็น่ากินนะ แต่กินไม่ได้ น่ารักมาก
เยิ้มลงแล้วหนึ่งจุด
เฮ้ยเยิ้มลงแล้วด้านข้าง
เฮ้ยเฮ้ย ฮ่า
นี่ อ้าวหนูยิ้มวางเลย
ระวังระวังนิดนึงระวังมือด้วย
โอเค จึ๊บ ไม่เป็นไรค่ะกดลงไปเลย
โอ้
ยิ้มจะใส่เพิ่มก็ได้นะ
สีน่า
นี่คือของหนูยิ้มนะคะ
สีน่ารักมาก
สีน่ารักมากโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเห็นไหมเห็นท็อปปิ้งเวลาเราใส่
อ่ะ
น้ำเทียนลงไปน่ะมันจะแบบเลอะเทอะแล้วก็แบบล้นพี่จะใช้มีดนะคะเขี่ยๆแบบนี้กรีดๆวิธีนะคะกลับด้านแล้วก็กดลงมันก็จะล้นเอ้าหนูย้ำของหนูย้ำหล่นแล้วเหรอ
โอ้นี่ไงนี่ไงเร็วหนูแย้ม เอาหนูแย้มโชว์หน่อยสิ
หนูอยากแกะอันนี้
ย้ำโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย
หนูแย้มโชว์หน่อย เอาช่วยช่วย
ยัง ค่ะนี่ไงนี
นี่ไงของเอ้ยออกง่ายมากเลยอ่ะ
่ เอาอีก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 
เอาหมดเลยเหรอ
นี่หมดเลยค่ะหมดเลยนี่
โอ้ยอย่างกับขนม
โอ้โหยังง่ายเลยอ่ะเราก็จะมาใส่ตรงนี้ได้นะคะโอ้นี่ง่ายมากเลยอ่ะมันเป็นแบบไม่หนามากนี่ส้มนี่ไงอีกอันนึง
นี่แล้วนะ แกะง่าย
นี่ ต่อไปนะคะเป็นของหนูแย้มนะหนูแย้มจะราดเองเลย
ไปข้างบนนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลย
แล้วไหนแล้วนะนี่เขาราดเองเลยนี่เอาอีกเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
อ๋อช้อนเขี่ยช้อน
เคลียร์
อืม
นี่
ทางนี้ด้วย
ลงมาแล้วลงมาฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น แย้มต้องเร่งมือนิดนึงเพราะว่า
มันจะแข็ง
มันจะแข็งตัวแล้วหนูแย้ม
อย่าเพิ่งใส่ท็อปปิ้ง
ได้ นะ อันนี้ท็อปปิ้งอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหท็อปปิ้งเยอะมาก
ท็อปปิ้งเยอะมากจริงๆค่ะโอ้ท็อปปิ้งเยอะด้วยสิของหนูแย้มอ่ะ เอ้ยแต่น่ารักนะ นี่คือของหนูแย้มนะคะน่ารักมากและนี่นะคะคือของเราทั้ง3คนที่ทำเทียนหอมในวันนี้ <laughs> น่ารักมากนี่คือของหนูแย้มนะคะ มีท็อปปิ้งจัดเต็มเลยต่อไปนี่ของแม่ปุ๋ยค่ะแม่ปุ๋ยสวยมากของแม่ปุ๋ยสีสดนะคะดูเยิ้มๆแบบนี้เหมือนขนมเค้กของจริงเลย
นี่เราใช้
และนี่คือของหนูยิ้มของหนูยิ้มก็น่าทานนะเป็นเค้กเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะมาใส่ไส้เทียนกันนั่นเอง
ใช้ดอก เราใช้ดอกไม้ปักทำรู
เทียนจะต้องมีไส้เทียนด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจุดยังไงล่ะถูกต้องไหมอ๋อพี่ใส่ตรงนี้ นี่ไงของมาแล้ว เย้ แบบ นี่เลย เราจะม้วนม้วนม้วน โอ้ยน่ารัก เจ๋งอ่ะน่ารัก เทียนหอมของเรา3คนนะคะ ว้าวนี่คือเสร็จแล้วเหรอคะสามารถไปจุดได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้จุดจริงๆได้เลยนะ น่ารักมากๆเลยมีหนึ่งเดียวในโลกเลยนะเทียนหอมแบบนี้สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครอยากจะมาทำเหมือนพวกเรานะคะก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้ต้องจองไว้ก่อนนะที่นี่เลยนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น่าจะเก็บ